มีชีวิตไร้สาระขณะนี้ ยังไม่สายเกินที่จะแก้ไข แม้ชีวิตเหลือน้อยลงเพียงใด ควรภูมิใจที่ได้ทำดีทัน ใครจะเห็นหรือไม่เป็นไรเล่า จงเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ ใครจะเห็นหรือไม่ใช่สำคัญ ใจเรานั้นร่มเย็นก็เป็นพอ เจริญธรรม เจริญพรท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติรับชมธรรมะจากวัดเจดีย์ ชีวิตของคนเราก็เหมือนน้ำทะเล มีบางช่วงที่มันขึ้น บางเวลาที่น้ำมันลง ชีวิตเราก็เป็นเช่นนั้น มีช่วงจังหวะขาขึ้น จังหวะขาลง คำว่าช่วงชีวิตที่มันขาขึ้นก็คือมีความสุข ได้รับความสำเร็จ อยู่ดี ปลอดภัย ได้ของฝาก ได้ของกิน สุขภาพดีแข็งแรง เจริญรุ่งเรือง กิจการก้าวหน้า อยู่ดีมีสุข มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ มีความสนุกสนาน และมีความภาคภูมิใจ นั้นเรียกว่าช่วงชีวิตที่มันขึ้น แต่ในขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่งท่านผู้ชมทั้งหลาย มันมีบางช่วง บางตอน บางจังหวะ บางเดือน บางปี เป็นปีที่เรารู้สึกไม่มีความสุข รู้สึกกังวล รู้สึกเครียด รู้สึกน้อยใจกับโชคชะตา และก็รู้สึกว้าเหว่บางคนก็อ่อนอกอ่อนใจ หลายท่านก็เสียอกเสียใจ หรือหนักๆบางคนก็คิดสั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ลงของชีวิต โรคภัยเบียดเบียน หนี้สินรุงรัง สุขภาพเสื่อมโทรม ความรักมีปัญหา การงานมีอุปสรรค ครอบครัวไม่อบอุ่น อะไรหลายๆอย่างที่ประเดประดังเข้ามาในชีวิตคนเรา นั่นคือช่วงที่มันลง แต่เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนทุกท่านก็ประสบเหตุการณ์ทั้งสองอย่างมาแล้วหลายครั้งหลายตอน แต่ท่านทั้งหลายจงดีใจจงมั่นใจว่าท่านได้ผ่านวิกฤตเหล่านั้นมาด้วยความรู้ด้วยความสามารถด้วยความดีที่ท่านทำไว้ตั้งแต่เป็นเด็ก เป็นหนุ่มเป็นสาว เป็นพ่อบ้านแม่เรือน หลายท่านเป็นผู้สูงวัยแล้ว นี่คือกำไร นี่คือประสบการณ์ของชีวิต สุขก็เป็นประสบการณ์ที่ดีท่านผู้ชมทั้งหลาย ทำไมว่าความสุขเป็นประสบการณ์ของชีวิต เพราะทำให้เราตื่นเต้น ทำให้เราอยากได้ ทำให้เราไขว่คว้า ทำให้เราขยัน ทำให้เรามุ่งมั่น และทำให้เรามีเป้าหมายอย่างชัดเจน นั่นคือความสุขมันมีค่า ทุกคนไขว่คว้าและอยากได้ ทุกวันทุกวัน หรือทุกวินาทีเราก็อยากได้ความสุขความสำเร็จเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกัน ความทุกข์ปัญหาอุปสรรคก็มีแง่ดีเหมือนกันท่านผู้ชมทั้งหลาย อย่าไปมองในแง่ลบซะอย่างเดียว ปัญหาและอุปสรรคมีข้อดี หนึ่ง ทำให้เรามีสติมากขึ้นเมื่อเราผิดพลาดคาดหวังเรื่องใดก็ตาม สอง ทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้น ว่าอย่าประมาทนะ โอกาสจะผิดพลาด โอกาสจะคาดเคลื่อนมี ถ้าคุณไม่ตั้งใจทำงาน หรือประมาทในการทำงาน ชราใจ หรือปล่อยให้สิ่งที่มันถูกใจมาทำอย่างเดียว โดยละเว้นความถูกต้อง ก็ทำให้เกิดปัญหาอุปสรรค ต่อมาทุกข์ทำให้เราเห็นความสุขมีคุณค่า และเห็นความทุกข์เนี่ยเป็นบทเรียนที่จะข้ามพ้นมันไปให้ได้ ที่จะฝ่าฟันมันไปให้ได้ หรือแก้ไขปัญหาอุปสรรคให้มันผ่านพ้นไปด้วยดี ด้วยกำลังใจที่ดีงาม ด้วยสุขภาพที่ดีของเรา และด้วยความรู้ความสามารถที่เรามีเราเป็นเราเรียนรู้ศึกษามา พยายามทำพร้อมกับปรึกษากัลยาณมิตรเพื่อให้ชีวิตมีทางเลือกทางออกที่ดี เพราะฉะนั้นความทุกข์ก็มีค่ามหาศาลเช่นเดียวกัน ก็เพราะความทุกข์นี่แหละครับทำให้คนรวยเกิดขึ้นได้ เพราะเขาเคยจนหรือไม่มีเขาจึงเพียรพยายามไปสู่ความมั่งมีมั่งคั่งได้ เพราะความไม่มียศหลายคน ก็พยายามที่จะดิ้นรนพัฒนาตนเองเพื่อไปอยู่ในฐานะตำแหน่งบทบาทที่สูงขึ้น มีรายได้ที่มากขึ้น มีกิจการที่มากขึ้น เขาก็เริ่มต้นจากสิ่งที่มันเป็นทุกข์หรือสิ่งที่เป็นอุปสรรค เช่นเดียวกันท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้มีธรรมะมาเล่าให้ท่านผู้ชมทั้งหลายฟังเป็นคติสอนใจ อย่างน้อยก็ไว้เตือนตัวเรา ไว้ปลุกปลอบตัวเรา และให้กำลังใจตัวเอง อีกประการหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้ทำเป็นตัวอย่างที่ดี มั่นใจทำสิ่งที่ดีต่อไป อย่างไม่ลดละ อย่างไม่ท้อถอย วันนี้เสนอเรื่องละครชีวิต พอพูดถึงเรื่องละครเนี่ย ได้ยินสำนวนคำพังเพยโบราณของเราพูดกันไว้นานแล้วว่า ดูหนังดูละคร อย่าลืมย้อนดูตัวเอง ฟังอีกทีนะ ดูหนังดูละครอย่าลืมย้อนดูตัวเอง ละครที่ผู้ผลิตหรือสร้างขึ้น มีเค้าโครงมาจากความจริงของชีวิต แต่เวลาพอมาสร้างเป็นละครก็จะมีบางช่วงบางตอนที่ต้อง เติมเสริมแต่งเพื่อให้เกิดอารมณ์ขันบ้าง เพื่อให้ได้สติบ้าง เพื่อให้ได้ความรู้บ้าง หรือเพื่อให้ มีแรงจูงใจไปในทิศทางที่ดี แต่ก็มีบางช่วงบางตอนที่จะต้องมีสติ เรียกว่า ย้อนดูตัวเองก็คือดูแล้ว บางเรื่องเลียนแบบทำตามได้เพราะฐานะเราอยู่ในฐานะที่พอดีพองามกับเรื่องนั้น บางเรื่องเป็นวิกฤตของชีวิตในละคร เราจะเลียนแบบทุกอย่างเลยไม่ได้ท่านผู้ชม เพราะอยู่ในสุ่มเสี่ยงมาก เพราะลูกหลานหลายคนดูหนังดูละครเนี่ยเลียนแบบแบบดิบๆแบบสดๆไปเลย ขาดการยั้งคิดขาดการสติ โบราณจึงบอกดูหนังดูละคร ดูให้ตั้งสติไว้ที่ตา เมื่อเห็นภาพ มีสติตั้งไว้ที่หู เมื่อได้ยินเสียง มีสติตั้งไว้ที่ใจเมื่อรับรู้อารมณ์ของตัวละคร แล้วย้อนมาดูตัวเรา นำสิ่งที่ดีมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ได้ ตามฐานะกำลังสติปัญญาของเรา ส่วนอะไรที่ไม่ดีเราดูละครแล้ว ยับยั้งชั่งใจโอ้อย่างนี้มันไม่ดีนะฉันเคยทำฉันไม่ทำละ อย่างนี้มันผิดศีลธรรมอย่างนี้มันผิดกฎหมายบ้านเมืองเหตุการณ์นี้มันผิดกฎระเบียบกติกาสังคม มีสติยับยั้งชั่งใจไม่เลียนแบบทำตามวิธีที่เขาสร้างให้ดู เรียกว่ามีสติในการดูการบริโภคสื่อท่านก็จะไม่เป็นทุกข์เป็นโทษมาก วันนี้ละครชีวิต อาตมาภาพได้แบ่งเป็นช่วงเป็นตอนอยู่หกตอนท่านผู้ชมทั้งหลายโปรดติดตาม ตอนที่หนึ่ง เป็นความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ที่รักกันเห็นแล้วต้องตาเมื่อเห็นรูป หญิงเห็นชาย ต้องใจเมื่อได้คุยกันแล้วเกิดความเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจรู้สึกเย็นกายเย็นใจเมื่อได้นั่งใกล้หรือได้ปรับทุกข์ได้ปรับสุขร่วมกัน ชายหญิงคู่นี้ก็ไปมาหาสู่ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าจีบกันนั่นแหละครับ แต่ยุคใหม่นี้จีบกันทางออนไลน์นะสมัยก่อนนี่ต้อง ไปที่บ้านฝ่ายฝ่ายสาว ผู้ชายต้องไปเกี่ยวผู้หญิงเดี๋ยวนี้สังคมเปลี่ยนไปผู้หญิงก็จะมาเกี่ยวผู้ชายแทนตามยุค New Normal นะค่อนข้างจะปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย ก็เป็นอันว่าชายหญิงเกิดความรักชอบพอกัน ปลูกต้นรักก็ทำหน้าที่เล่นละครความเป็นหญิงเป็นชายที่น่ารัก ใจดีใจงามมีน้ำใจไปมาหาสู่สม่ำเสมอ พูดจาไพเราะไหว้วานอะไรได้ทุกอย่างเพราะความรักเกิดแล้ว อะไรอะไรก็เป็นสีชมพูน่ารักน่าเอ็นดู นี่ละครตอนที่หนึ่ง ละครตอนที่สอง ตอนแต่งงาน คำว่าแต่งงานท่านผู้ชมแต่งกับงาน เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเป็นได้แค่วันเดียว เจ้าแปลว่าอะไรครับเจ้าแปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ มหาศาล บ่าวแปลว่าอะไร บ่าวแปลว่าผู้รับใช้ เจ้าบ่าวก็ผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ นะฮะอันนี้ก็ช่วยกันประคับประงมถ้าเจ้าสาวสาวแปลว่าผู้มีความละอาย เจ้าก็ผู้ยิ่งใหญ่ในความละอายโทษทีนะฮะละอายอยู่แค่วันเดียว นอกนั้นบางคนก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ดูแลสุขภาพตัวเองแต่หลายท่านชื่นชมมากดูแลสุขภาพตัวเองดี ก่อนแต่งงานขณะแต่งงานหรือกระทั่งเป็นแม่บ้านเป็นตาย่ายายแล้วก็ยังดูแลสุขภาพดี อันนั้นคือไม่ปล่อยน้องปล่อยตัวตัวเองเรียกว่าขณะที่แต่งก็เอาใจใส่แต่งกับงานแต่งกับชีวิต ประคับประงมรักใคร่สามัคคีปลองดองกัน สร้างฐานะให้มั่นคงช่วยกันเก็บออมช่วยกันสะสมทรัพย์ สร้างบ้านสร้างอาชีพ เก็บออมรายได้ จนกระทั่งมีพยานรักคือมีลูกน้อย หน้าที่บทบาทจากสามีภรรยาก็เปลี่ยนไปเป็นบทบาทของพ่อแม่ เลี้ยงลูกน้อย พ่อแม่ยอมตรากตรำทำงาน อาบเหงื่อต่างน้ำตากแดดตากฝนตากลม เพื่อคนที่รักที่อยู่ในครรภ์ ยอมอดมื้อกินมื้อ หนักเอาเบาสู้ไม่บ่ายเบี่ยงเกี่ยงงานเพราะลูกน้อยกำลังเติบโตอยู่ในครรภ์ จากวันเป็นเดือนจากเดือนเคลื่อนไปเจ็ด แปด เก้าเดือนสองร้อยเจ็ดสิบวัน เป็นความฝันของหญิงชายที่ได้ชื่อว่าว่าที่พ่อว่าที่แม่ ที่จะมีลูกน้อยกลอยใจมาเกิดท่านก็แสดงบทบาทอย่างดีรับผิดชอบรักทนุถนอมลูกน้อยแต่ถามว่าลูกสักกี่คนจะรู้เหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้น นะกว่าลูกจะคลอดเนี่ยแม่ต้องเก็บท้องประคองครรภ์ วันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่ เก็บท้องแท้เท่าไหร่มิได้บ่น ทนอุ้มท้องกว่าจะคลอดรอดเป็นคน เติบโตจนบัดนี้นี่เพราะใคร แม่เจ็บเจียนขาดใจในวันนั้น กลับเป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็หลงละเลงใจ ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา เพราะฉะนั้นอย่าลืมพ่ออย่าลืมแม่ของเรา เพราะท่านเลี้ยงเราให้ชีวิตเราให้ความรักให้ความอบอุ่น พ่อแม่เป็นครูคนแรกสอนลูก ตั้งแต่พลิกคว่ำหงาย สอนให้ยืนเดิน ตั้งไข่ยืนเดินวิ่ง หลับนอนขับถ่าย สอนทุกอย่าง สอนให้พูด คำพูดที่เขาพูดได้แรกคือคำว่าแม่ แม่ก็จะมีความชื่นอกดีใจเรียกพ่ออุ้ย มันสุขยิ่งกว่า คำใดๆบนโลกนี้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ไม่เชื่อลองไปถามคุณพ่อคุณแม่ท่าน ลองฟังดูก็ได้ ท่านจะมีความสุขมาก นี่ ละครตอนที่เป็นพ่อเป็นแม่ทำหน้าที่ให้ดี เลี้ยงอาหารดีๆอร่อยอร่อย นะเสื้อผ้างดงามจัดหาให้ ที่นอนหมอนมุ้ง เปลหาให้ ของเล่นหาให้ พากินพาเที่ยวทุกอย่างเก็บไข้ได้ป่วย พ่อแม่นอนไม่หลับลูกพลิกคว่ำหงายร้องกระจองงอแงตื่นดึกดึกดื่นดื่นอดตลับขับตะนอนเพื่อใครเพื่อลูก เป็นช่วงละครที่สำคัญมาก แต่มันเป็นชีวิตจริง ที่ทำแล้วมีความสุขทำแล้วมีความภูมิใจ ละครตอนที่สาม ตอนที่เป็นเด็กน้อย หมายถึงลูก ที่เป็นเด็ก เด็กเขาเรียกว่าเป็นคนไร้เดียงสา ทำอะไรไม่ผิด น่ารักไปหมดเลย จะวิ่งจะเดินจะคว่ำหงายจะดึงผมจิกหน้านะ กอดรัด โอ้ยทุกอย่างท่านผู้ชมทั้งหลาย มันน่ารักไปหมดอะครับในช่วงเป็นเด็กน้อยเนี่ย หอม โทษทียกตีนขึ้นก็จูบตีนฮะฝ่าเท้า ยกมือก็จูบมือยกก้นก็จูบก้น ยกหัวก็จูบหัวเห็นไหมครับความรักยิ่งใหญ่มาก ช่วงเป็นเด็กนี่พ่อแม่รักทนุถนอมกล่อมเกลี้ยง นะยุงไม่ให้ไต่ไลไม่ให้ตอม ถนอมเช้าจดเย็น ด้วยผ้าอ้อม ด้วยความรัก ด้วยความเอ็นดู อย่างใกล้ๆไม่ห่างไกลแม้จะไปทำงานใจของพ่อแม่ก็โน้มเอียงมาสู่ลูกน้อยอยากกลับมาบ้านอยากมากอดลูกอยากมาหอมลูกอยากมาเห็นลูกน้อยของตัวเอง นี่เป็นความรักในช่วงละครชีวิตที่จำเป็นและสำคัญ แต่เด็กน้อยก็จะถูกเติบโตด้วยอาหารขนมนมเนย เลี้ยงให้เติบใจ กว่าจะเลี้ยงเด็กให้โตไม่ใช่เรื่องง่ายท่านผู้ชมทั้งหลาย ยิ่งในปัจจุบันก่อนนู้นในอดีตยิ่งเลี้ยง อาหารการกินก็ลำบาก แต่ก็ไม่ยากเกินไปที่พ่อแม่คู่หนึ่งสามารถเลี้ยงลูกได้หลายคน ให้เติบโตเป็นเจ้าคนนายคนมียศมีเงินมีงานมีกิจการมากมาย ต่อมา ในตอนที่สี่ ช่วงเป็นหนุ่มเป็นสาว ช่วงเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยเป็นช่วงที่พ่อแม่ เป็นห่วงลูกหลานของตัวเองมากกว่าตอนเป็นเด็ก เพราะคำว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเนี่ย เขาก็จะเริ่มคบเพื่อน เพื่อนของลูกเนี่ยมีเพื่อนดีกับเพื่อนไม่ดี เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว เพื่อนเล่นสนุกสนาน เพื่อนเล่นการพนันเพื่อนมั่วสิ่งเสพติดเพื่อนหลบเพื่อนเรียน มีหลากหลาย แต่ถ้าลูกไปคบเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนเล่นนะพ่อแม่เครียด เครียดนอนไม่ได้ กินไม่อิ่มนอนไม่หลับ วิตกกังวลห่วงเป็นลูก ว่าลูกถลำไปในทางไม่ดี พ่อแม่หลายคนก็หาทางออกที่ดีปรึกษาครูบาอาจารย์ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒินู่นนั่นนี่ หาวิธีหลายๆทางเพื่อประคับประหงมดึงลูกหลานตัวเองให้คืนมา หลายคนทำได้สำเร็จน่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง แต่มีพ่อแม่หลายคู่ไม่ได้สนใจลูก ประชดประชันลูกเออไม่รักดีแล้วแต่เถอะปล่อยเขา เด็กวัยรุ่นนี่ยิ่งปล่อยยิ่งเสียท่านผู้ชมทั้งหลาย มันต้องมีเหตุผลกับเขาให้เกียรติเขา ค่อยพูดค่อยเจรจา ถ้าระเบียบจัด ลูกก็จะเคร่งเครียด เนี่ยเก็บกด ถ้าปล่อยปละละเลยมากจะเป็นคนไม่มีเหตุมีผลเอาแต่ใจตัวเอง แล้วอะไรคือความพอดีสำหรับวัยรุ่นหนุ่มสาวคือความพอดีพอประมาณ ยืดหยุ่น ไม่ห้ามทั้งหมดและก็ไม่ส่งเสริมทั้งหมด มีเงื่อนไขในทางที่เหมาะสม นะเรียกว่าให้พอดี จะพอดีอย่างไรก็เรียนรู้ศึกษา จากครูบาอาจารย์บ้างจาก บุคคลที่เขาประสบความสำเร็จบางครอบครัวเขาเลี้ยงลูกประสบความสำเร็จน่าชื่นใจมาก นะมันต้องเรียนรู้ต้องศึกษาเพิ่มเติม เพื่อให้ได้คำตอบทางเลือกที่ดีเหมาะสม ต่อมาช่วงหนุ่มสาวเป็นช่วงที่พ่อแม่วิตกกังวลมากก็คือเรื่องเรียน ลูกจะเรียนจบการศึกษาจะเลื่อนชั้นเนี่ย พ่อแม่หลายคนเครียดมาก เพราะลูกบางคนเกรดการเรียนไม่เรียบร้อยในเทอมที่จะจบนี้หรือที่จบมาปีการศึกษาก่อนๆนะก็เครียดด้วย หรือลูกไม่ตั้งใจเรียนเต็มที่ อันนี้ในกลุ่มเครียด คบเพื่อนกินเที่ยวเล่น อีกพวกหนึ่งก็ไม่ไปเรียนเลยครับหนีเรียนหนีเที่ยวอย่างเดียวไม่เอาเรียน ยิ่งเครียดใหญ่เลย อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่เรียนดี นิสัยดีพ่อแม่ก็มีความสุขครับมีความภูมิใจแต่ก็จะอดห่วงไม่ได้ว่าเออจะเรียนต่อในสถานที่ตรงโน้นตรงนี้คะแนนผลการเรียนลำดับชั้นจะดีไหมอันนี้ก็เป็นธรรมดาก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากหรอกครับแต่น่าเป็นห่วงประเภทแรก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทอดทิ้งนิ่งดูดาย พ่อแม่ต้องมีภาวะที่จะเข้าไปประคับประหงมไปช่วยไปเสริมไปเติมเขา ให้เขามีแรงที่จะเรียนหนังสือสนับสนุนลูกเอ๋ยตั้งใจเรียนนะพ่อแม่ไม่มีเงินทองมากองให้หรอก สิ่งที่พ่อแม่จะให้ได้ก็คือปัญญา คือความรู้ที่ลูกมีเมื่อลูกมีปัญญาแล้วลูกจะหาเงินได้มากมายกว่าพ่อแม่ นะส่วนลูกจะมาตอบแทนบุญคุณไหมมั่งอันนั้นแล้วแต่ ทัศนะคือแล้วแต่น้ำใจของลูก ถ้าลูกมีน้ำใจพ่อแม่ก็ยินดีมีความสุขด้วยแต่ถ้าลูกแล้งน้ำใจมันก็อีกประเด็นหนึ่งท่านผู้ชมทั้งหลาย ต่อมาความเป็นหนุ่มเป็นสาวที่พ่อแม่เป็นห่วงในช่วงตอนชีวิตก็คือเรื่องความรัก โบราณก็สอนว่ามีความรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางพายุ คือโอกาสที่มันจะดับโอกาสที่มันจะลิบหลี ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงแต่ถ้ารักการช่วยเหลือการเป็นเพื่อนการช่วยเรียนร่วมกิจกรรมอย่างเนี้ยพอได้อย่าให้เลยเถิดอย่าให้เกินขอบเขต อย่าประเภทว่าชิงสุกก่อนห่ามอย่างนี้ไม่ดีมันลูกหลานเองก็ต้องรู้จักพอดีพอประมาณ เพื่อให้พ่อแม่รักษาน้ำใจพ่อแม่รักษาหัวอกพ่อแม่แล้วก็ เห็นใจสถานศึกษาตลอดถึงรักตัวเราด้วย ต่อมาละครชีวิตตอนเป็นผู้ใหญ่ หลังจากผ่านวิกฤตความเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว ก็สู่วัยเป็นผู้ใหญ่ เริ่มมีสติ หรือบางคนก็มีสติ กลับตัวได้ตั้งตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวบางคนก็มากลับตัวได้ตอนเป็นผู้ใหญ่แล้ว เอาเป็นว่าพอเป็นผู้ใหญ่ มีงานทำ ก็ต้องเล่นบทบาท การทำงานเป็นหัวหน้างานเป็นลูกน้องเขาเป็นผู้บังคับบัญชา เป็นนายจ้างเป็นลูกจ้าง ทำงานราชการรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนหรือรับจ้างหรือทำงาน กิจธุระตัวเองอาชีพอิสระก็ ก็ต้องรับผิดชอบ ทำงานให้เต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถ ทุ่มเทพัฒนาเสียสละ ในการทำงานให้เต็มที่ เพราะในความเป็นผู้ใหญ่แล้วต้องสร้างหลักฐาน หลักของชีวิต คือความมั่นคง ในด้านปัจจัยสี่ หนึ่ง มีอาหารกินบริบูรณ์ในสามมื้อ สอง มีเสื้อผ้าอาภรณ์ใส่อย่างพอดีพองาม สาม มีที่อยู่อาศัยมั่นคง อาจจะเป็นบ้านจะเป็นที่พัก นะให้ได้ให้มั่นคงให้ชัดเจน สี่ มีสวัสดิการรักษาบรรเทาเยียวยารักษาโรคตัวเอง มีปัจจัยที่ห้านู่นนั่นนี่ตามมา เพราะฉะนั้นในความเป็นผู้ใหญ่เอง ก็ต้องเล่นบทบาทความเป็นผู้ใหญ่หนักแน่นรับผิดชอบและก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกหลาน เพราะว่าผู้ใหญ่ที่ใจดีลูกหลานก็จะรัก ผู้ใหญ่ที่มีต้นแบบที่ดีลูกหลานก็เคารพเกรงใจให้เกียรติแต่ตรงกันข้ามถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่โทษทีนิสัยไม่ดี เสพสิ่งเสพติดเมาไม้เล่นการพนัน ลูกหลานไม่เคารพลูกหลานไม่ให้เกียรติก็เห็นเยอะแยะ แต่หลายครอบครัวก็ต้องเห็นอกเห็นใจกัน นะค่อยทีถ้อยอาศัยให้มองกันในแง่ดี แม้บางทีพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่อาจจะมีส่วนไม่ดีบ้าง ก็ต้องให้อภัยกันให้โอกาสกันโบราณสอนว่า เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างอย่างน่าดูส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลยจะหาคนมีดีโดยส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย หัดให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง มันมองกันในแง่ดีเราจะเห็นสิ่งที่ดีๆแม้ว่าเราจะอยู่ในฐานะเช่นที่เขาเป็นอยู่ เราก็คง ยังกลับตัวไม่ได้หรือหาจังหวะไม่ได้ แต่ถ้าคนเรามองกันในแง่ดีให้โอกาสกัน โดยเฉพาะเป็นญาติกันเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง อดีตมันก็ผ่านไปแล้ว มันแก้ไขไม่ได้ เอาปัจจุบันนี่แหละครับยังมีตัวมีตนเป็นคนสัมผัสจับแตะต้องได้อยู่สร้างมิตรภาพเรียกกำลังใจคืนมาเรียกมิตรภาพคืนมาแล้วสิ่งดีๆก็จะคืนเข้ามาสู่ชีวิตมีความสุขมีกำลังใจและมีสิ่งที่จะต้องทำไปด้วยกันอีกตั้งมากมายมาให้กำลังใจมาให้โอกาสซึ่งกันและกันดีกว่า ตอนที่หกคือตอนที่เป็นผู้สูงวัยคือสูงอายุแล้วก็หวังว่าจะพึ่งน้ำใจจากลูกจากหลานจากคนรอบข้างพ่อแม่ก็จะหวังว่ายามแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษายามถึงคราวย่อยยับดับชีวาหวังลูกยาปิดตาคราสิ้นใจ น้ำใจที่พ่อแม่อยากจะได้กับลูกกับหลานกับเหลนที่อยู่รอบข้างได้ห้อมล้อมได้ถามสารทุกข์สุขดิบเมื่ออยู่ไกล ได้เข้าไปนั่งใกล้เมื่ออยู่ใกล้ชิดเป็นมิตร เป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุปรารถนาและอยากได้ และในสูงวัยอายุท่านก็มีความปรารถนาอยากจะทำบุญสุนทรทานลูกหลานก็ต้องเล่นบทบาทในส่วนส่งเสริมสนับสนุนจัดหาพาไปพาท่านไปทำบุญสุนทรทานพาท่านไปทัศนศึกษาพักผ่อนสถานที่ที่ดีที่เราเคยไปสถานที่ทำบุญที่เราเคยไปเราก็บอกเลยเออจะพาคุณพ่อพาคุณแม่ไปเป็นกำไรของชีวิตที่สามารถลูกหลาน เล่นบทบาทนี้ได้และจะเป็นความสุข เป็นความ ดีในครอบครัว วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟัง ธรรมะจากวัดเจดีย์เรื่องละครชีวิต ชีวิตเราท่านเป็นชีวิตจริง คิดในทางดีพูดในทางดีชีวิตท่านก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเจริญพร